เทคนิคบริหารจัดการเงินของมนุษย์ฟรีแลนซ์อย่างที่บอกครับมนุษย์ฟรีแลนซ์คือคนที่เป็น CEO ของตัวเองหนึ่งในบทบาทความรับผิดชอบของเราก็คือการบริหารการเงินกล่าวคือเราเป็น CFO ของตัวเราเองทำยังไงก็ได้อย่าไปปฏิเสธมันครับเพราะที่สุดแล้วการทำมาหาได้แต่ละอย่างเรื่องของมิติการเงินสำคัญมากถ้าเราไม่รู้แล้วใครจะมารู้แทนเราล่ะครับเคล็ดลับก็คือการตระหนักรับรู้เกี่ยวกับการเงินของตัวเองรายได้เป็นเท่าไหร่รู้โดยละเอียดรายจ่ายเป็นเท่าไหร่รู้โดยละเอียดทำบัญชีให้เห็นชัดเจนแต่ครับฟรีแลนซ์นี้เนี่ยจำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องของความเสี่ยงเพราะรายได้ของเรานั้นแต่ละเดือนไม่สม่ำเสมอกันดังนั้นการเก็บเงินเอาไว้สำหรับยามฉุกเฉินการเริ่มต้นออมเงินและการเตรียมการสำหรับวัยและวันที่เราอาจจะมีความไม่แน่นอนจนไม่มีรายได้สิ่งเหล่านี้เองการตระหนักถึงความเสี่ยงการทำบัญชีการรู้เท่าทันเรื่องของภาษีเป็นองค์ประกอบสำคัญของมิติ CFO ของผู้ที่เป็นฟรีแลนซ์ครับ